แต่งานแล้วเพิ่นก็ได้เวลาพักผ่อนเนาะครับเนาะ ลูกพี่เด้อครับผม อาจารย์เด้อ ได้เวลาพักผ่อน พี่เด้อมากักโตโควิดครับผมอยู่ตรงไหนตรงหน้า สูบน้ำใส่เขาครับ มานอนตรงไหนตรงหน้าแล้วตากเสื้อผ้าเต็มตรงไหนตรงหน้าครับ พี่เด้อกักโตจากเทียงเหรอนี่
ฮะ
กักโตได้กักโตมาจากเทียงเหรอนี่
ประมาณ4-5เที่ยงอะ
โอ้ มันแมนบ่นี่
ใหญ่ไปเรื่อยๆอย่างคนอย่างหมู่พวกมาหา
คือบ่ปิดแมสปิดหยังไง
จะอยู่ในทงไงทงหน้าครับสิปิดอย่างเนาะ
นั่นแหละความเสี่ยง
โอ้ยเขาว่าเสี่ยงเว้นระยะ2 เมตร อยู่กับชุมชน
โอ
อันนี้ห้นีออกมาทงไงทงหน้าให้เว้นระยะอีกแล้วนี่
ตายตายตาย
ตายตายสังคมเนาะ
ไผมีหยังกินแน่อยู่ตรงไหนตรงหน้านี่
ฮะ
ไผว่าเอามาม่ามานำ
โอ้ยผมแล้วอยู่เถียงไงครับไอ้นายบัวไหม
กับไข่บ่ อ๋อสูบน้ำใส่เขาเนาะตัดเขาเรียบร้อยเลยเนาะ โอ้ยจอมพลัง The Hut Super Hut มาหาก็ได้ป้องกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อเมื่อเราป้องกันได้ครับผม ดูแลสุขภาพสุขภาพท่านเด้อครับพี่น้องเด้อป้องกัน เป็นห่วงครับผม เพิ่นมาอยู่กับพี่ไส้เพิ่นครับผม บ่ได้มาแต่ไทยเด้อครับพี่น้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามาสูบน้ำใส่เขาโดยเฉพาะครับผม คนมาแต่ไทยหลายเพิ่นก็เลยออกมาพากันมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ safety เจ้าของ น้ำมันตันหัวกะโหลกครับผม ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปครับผมสู้กันต่อไปนะครับเนาะ ถ่ายทอด ชีวิตอีสานบ้านเฮาให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม การใช้ชีวิต สูบน้ำใส่เขาไปอย่างมันแรงเนาะครับเนาะ
ถ้าเสือมันเสือหายไปเลย
ครับผมชีวิตวัยรุ่นเนาะครับเนาะโอ้โหทาปงทาแป้งเนาะเฮ้ยมีหยังมีแนว กินแนวหยังบ่อยู่ตรงไร่ตรงนานี่ มากักเก็บโตนี่
อยู่ใกล้ผมมีรถหอดมมีหอดมอไซค์
บ่มีมอไซค์หยังได้มอไซค์ก็อยู่นี่ตั้งหลายคัน
ขาวภายใน1 นาทีครับซื้อตอนนี้เราขายให้คุณ20 บาท
อ๋อขายไม่ได้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเราต้องไว้ทาซุปเปอร์เดอ ใช้ชีวิตให้สนุกกับมัน ไหนเกี่ยวหญ้าไปหมดไหน สิแบกไหวบ่
อย่าดู แบกไว้เลย
โอ้มากักตัวนี่ต้องเกี่ยวหญ้า ลำเลียงหญ้าลำเลียงหยังไปให้งัวให้ควายเขาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผมอยู่
อายุหา อายุหาเที่ยวเลยนะ อายุหาเที่ยวเลยนะ
ข้างหมู่บ้านแล้วก็มีคนอื่นมารับช่วงต่อ กำนันโจ้ยมารับช่วงต่อบ่
เราไปสามเขาอยู่
เออบ่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เกี่ยวหญ้าไปให้งัวแล้วกำนันโจ้ยมารับช่วงต่อแม่นบ่ สถานการณ์แบบนี้ไหม
แม่นบ่มีเวลาว่างบ่เป็นกำนันนะ เดี๋ยวก็ประชุม แม่นบ่ เดี๋ยวก็ประชุมเดี๋ยวก็งานในตำบล
ผม ชีวิตหนุ่มโสดครับไม่ต้องการเรียกร้องหาสาวๆแล้วตอนนี้ผมกลัวโควิดว่างั้นใช่ไหม ได้ยินครับแต่ก่อนนี่เอิ้นหาโอ้ผมโสดครับอยากได้เมียว่าซั่น ทุกมื้อนี้สิงามปานใดโอ้ผมย้านโควิดแฮงว่าซั่น
ไอ้ได้ก็ดีมีคนมาข่อยบ่ใส่กัน
ยังสิใฝ่หาสรรหาอยู่นะ
เอา อย่างน้อยก็กอดกัน2 เมตรกันอย่างน้อยก็
กอดกัน2 เมตร
เออ คุยกันก็ได้
โอ้
2 เมตรไม่กอดก็คุยกันก็ได้เนาะ
คุยกัน สิคุยไปหยังบ่ได้ให้ค่าของบ่ได้ตอก
โอ้อย่างน้อยก็ต้องมีหมู่คุยเนาะ
โอ
นอนอยู่ตรงหน้าอ้ยู่คนเดียว
แม่นบ่ล่ะครับ
เนี่ยเนาะ
เฮ้ยน้ำพี่นั่นน้ำพี่นั่น โอ้ คนละแก้วตัวขวดไปขวดมัน
เอาน้ำส้มบ่เนี่ย
น้ำส้มบ่ เอาเลยเอาเลย
หายไปเรื่อยครับหายไปเรื่อยหาย
ใหญ่หลายเถียงเนาะ
ไปเรื่อยแล้วเนาะ
เอออาทิตย์หนึ่งอยู่2-3 เถียงนี่จังไดเอานี่
เอาไปสิเด้
โอ้ สบายดีตัว อยู่ดีมีแห้งตัว
ไปสิ
เออ
บ่มีผู้หญิงบ่มีก็ใจนี่แหละคือสิพึ่งทางใจ
ที่พึ่งทางใจ
แม่น
มันแมนบอโลกคิดแล้วเออเนาะโลกคิดแล้วว่าที่พึ่งทางใจแล้วครับแม่นบ่พี่น้อง
ก็คุยกับไผบ่ได้โรคโควิดเขาบ่ให้ออกจากบ้านบ่ให้ออกจากไสเนาะ
ป้านั่นว่าอยากคุย2 เมตร3 เมตร4 เมตร พูนเกี่ยวยาวไปพุ่นนะ เขาก็งามนะ เอารอเบิ่งครับผมว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังต่อไปชีวิตกิจวัตรประจำวันเพิ่นครับผม มาใช้ชีวิตได้3 มื้อแล้วว่าซั่น เด้อ อันนี้ไปคันไว้อะ ครับ แม่นครับแม่นแม่นแม่น
บ่แม่นพี่น้อง มันต้องไงนี่ไหมฮะ ได้โอ้มันทางเขาหน้าเจ้าอยู่แล้วมันได้อยู่
สิบกแล้วตัวนี้ โอ้พี่เด้อไปค้นยาแล้วครับนั่นนะโอ้โหย
เราก็ แล้วตรวจแล้ว
โอ้ อันนี้เนาะอันนี้มันสถานที่กักตัวว่าสถานที่แบบ ลบกำนันจ่วยเนาะเนาะที่เด้อเนาะ เมื่อยปะ เมื่อยปะ เมื่อยปะ
แล้วก็เอ้ามันเลี้ยงงัวเนาะเห็นไหมท่าน
ไปก่อนจักรอบนึงไป
เดี๋ยวไปก่อนรอบนึง
ไปก่อนรอบนึงก็ไปเอาแนวมาแก่ เว้ยถ่ายอยู่นี่สีซอยแบก
เดี๋ยวเบรกอีกก่อนหอบนึงมันไป หาหอบไปดิ
โอ้เดี๋ยวไล่แล้วนี่
เนาะอีกหอบนึง ย่ำเขาอันนี้ให้เขากับเอ้าเลยพี่น้องนะ เลี้ยงงัวเนาะเห็นไหมท่าน ฉันเด็กบ้านบ้านฉันเด็กเลี้ยงวัว เก่งขาขาด เห็นปะ เขาลองเถอะ
ทำตัวให้เป็นประโยชน์ก็มีประโยชน์เนาะเดี๋ยวเนาะ ทำตัวให้มีประโยชน์เราก็มีประโยชน์ใช่ไหม ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปครับผม พักผ่อนเสร็จแล้วก็เอาไปให้งัวเสร็จก็มา พักผ่อนในเถียงไร่เถียงนาครับผม ชีวิตของพี่เด้อ นั่นเรียกเกณฑ์บ่ พูดตัญญาอยู่ พอแล้วพอแล้ว โอ้ได้อีกรถนึง
มือจะมาเอารถนึงมา
นี่แหละครับผมเฮาคนเฮาสภาวะทุกมือโรคภัยไข้เจ็บมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลความปลอดภัยกันทุกผู้ทุกท่านครับผมต้องมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ใช้ชีวิต ให้สุขสบายให้เพียงพอ ให้เกิดประโยชน์ ไปใส่มาใส่กันระวังเหนือระวังโตนะครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมอยู่ดีไม่แห้งครับผมทุกผู้ทุกท่าน ความสุขอยู่รอบตัวเรา ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองครับผมพี่น้องทุกปูนะผมฟังคำนี้ไว้ดีครับ ทุกชีวิตต้องดิ้นรนครับผม คน ค้นคว้าและไขว่คว้า หาทางออกให้ตนเอง หนักไหมเด้อหนักบ่ หาตัวซอยบ่ หาไผมาซอยดี
ธรรมดานี่
ผู้สาวบ่
ฮะ
หาผู้สาวมาซอยบ่
ใช่ไหม
จักแล้ว หากว่าย่านโควิด ตามติดชีวิตพี่เด๋อครับ แล้วเราก็พักผ่อนในเถียงนาหน่อยครับ